8 อาการนี้ที่คุณแม่ตั้งครรภ์จะเจอในช่วงเดือนสุดท้ายมีอาการอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึง8อาการสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ในเดือนสุดท้ายที่จะต้องเจอถ้าอาการบางอย่างที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นอาการปกติแต่ถ้ามีอาการบางอย่างที่เกิดขึ้นก็ควรที่จะรีบไปโรงพยาบาลนั่นเองค่ะอาการแรกเลยนะคะก็คือการที่มีมูกออกทางช่องคลอดนะคะซึ่งเป็นอาการเตรียมตัวโดยธรรมชาติเลยนะของผนังช่องคลอดที่เขาจะต้องผลิตมูกผลิตเมือกเพื่อเตรียมนะในการหล่อลื่นในการคลอดเองตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจหากมีมูกเมือกนะคะหรือว่ามีตกขาวออกมาทางช่องคลอดอาจจะมีเลือดปนบ้างเล็กน้อยนะก็ไม่ต้องตกใจถ้าปากมดลูกของคุณแม่ครบกำหนดแล้วเริ่มเปิดแย้มๆออกมานะคะเพราะฉะนั้นให้นับลูกดิ้นดีๆแล้วก็ฝากท้องตามนัดนั่นเองค่ะอาการที่2นะคะก็คือลูกดิ้นลดลงนะจะสังเกตเห็นว่าเมื่อคุณแม่ท้องแก่ท้องโตมากๆเนี่ยอาการดิ้นของลูกนะคะจะดิ้นไม่แรงดิ้นไม่บ่อยเหมือนช่วงไตรมาสที่2ที่3นะคะเพราะส่วนนำของทารกเนี่ยเริ่มเข้าสู่ช่องเชิงกรานละนะมดลูกขยายใหญ่เต็มที่ทารกก็น้ำหนักโตเต็มที่แล้วทำให้การดิ้นของเขาเนี่ยดิ้นได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรแต่จะต้องนับลูกดิ้นนะคะคุณแม่วันหนึ่งจะต้องมากกว่า10ครั้งต่อ1วันถึงแม้เขาจะดิ้นไม่เร็วไม่แรงไม่บ่อยนะเหมือนช่วงไตรมาสที่2ที่3นะแต่ว่าวันหนึ่งจะต้องมากกว่า10ครั้งหากเราตั้งอกตั้งใจนับแล้วไม่ถึง10ครั้งใน1วันก็ควรที่จะพบคุณหมอนะคะอาการที่3นะคะสำหรับเดือนสุดท้ายที่คุณแม่จะ เจอได้ก็คือเรื่องของการปวดหน่วงหัวหนาวนะปวดจิมิปวดหน่วงหัวหนาวปวดหลังปวดเอวอาการเหล่านี้จะเจอได้เลยเพราะเกิดจากอะไรคะสรีระของคุณแม่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดเชิงกรานเริ่มขยายนะส่วนนำก็เริ่มไปกดนะบริเวณเชิงกรานทำให้คุณแม่มีอาการปวดหลังปวดเอวแล้วก็ปวดจิมินั่นเองค่ะอาการที่4นะคะนี่คืออาการน้ำคร่ำรั่วหรือว่าน้ำคร่ำแตกซึ่งอาการนี้ถ้าคุณแม่มีอย่าใจเย็นนะคะอย่ารอให้เจ็บครรภ์ถ้ามีน้ำคร่ำรั่วน้ำคร่ำแตกเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลเพราะคุณแม่จะต้องมีการคลอดไม่สนใจนะคะว่าอายุครรภ์คุณแม่จะครบกำหนดหรือไม่ก็ตามหากน้ำคร่ำรั่วหรือน้ำคร่ำแตกแล้วจะต้องทำการคลอดทันทีเพราะฉะนั้นต้องรีบพบคุณหมอนะคะสำหรับมีอาการน้ำคร่ำรั่วหรือน้ำคร่ำแตก อาการที่5นะคะก็คืออาการเหมือนคนแพ้ท้อง ลักษณะก็คือมีอาการคลื่นไส้อาเจียน มีอาการท้องเสียร่วมด้วย ก็เกิดจากการที่ร่างกายของแม่นะคะ เข้าสู่ภาวะของใกล้คลอดแล้ว เริ่มปล่อยของเสียเข้ามาในร่างกายทำให้คุณแม่มีการถ่ายอุจจาระบ่อย มีคลื่นไส้อาเจียนบางคนเหมือนการที่เราเริ่มช่วงแพ้ท้องนะคะอาการที่6ค่ะก็คืออาการมดลูกปั้นแข็งนะหรือว่าการเจ็บครรภ์เตือน ซึ่งจะมีได้เลยในช่วงคุณแม่ท้องแก่ 8-9 เดือนขึ้นไป หากมดลูกปั้นแข็งถี่ขึ้นแรงขึ้น อันนี้เรียกว่าเจ็บจริงละนะ เจ็บทุก 15 นาทีทุก 10 นาที คุณแม่ก็ไปโรงพยาบาลนะคะ หากปั้นแข็งถี่ขึ้นแรงขึ้น อาการที่7นะคะก็คืออาการปัสสาวะบ่อยค่ะ เจอบ่อยมากๆเลยนะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนสุดท้ายของการคลอด เพราะส่วนนำนะคะหรือว่ามดลูกที่ขยายใหญ่เนี่ยไปกดเบียดกระเพาะปัสสาวะของคุณแม่ทำให้คุณแม่เนี่ยเกิดอาการปัสสาวะบ่อยนะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติดื่มน้ำเยอะๆอย่ากั้นปัสสาวะนะคะ อาการที่8ค่ะก็คืออาการนอนไม่หลับนะคะสำหรับคุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอดเดือนสุดท้าย บางคนมีความเครียดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการคลอดการตั้งครรภ์คลอดมาลูกจะเป็นอย่างไรครบสมบูรณ์ไหมพิการไหมจะคลอดได้ไหมจะตกเลือดไหมมีความเครียดกังวลอยู่แล้วทำให้คุณแม่นอนไม่หลับ แล้วก็เกิดจากฮอร์โมนของการตั้งครรภ์อยู่แล้วด้วยทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยหลับยากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะคุณแม่ก็ต้องมีความปล่อยวางนะหาที่นอนให้สุขสบายนั่นเองค่ะ นี่คือ 8 อาการนะคะที่จะเกิดขึ้นในคุณแม่ตั้งครรภ์ในช่วงเดือนสุดท้าย คุณแม่สังเกตตัวเองให้ดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง และกดหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ